กรองอากาศเลื่อยยนต์ ทำความสะอาดตอนไหน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะมาบอกนะครับว่า เลื่อยยนต์ ควรทำความสะอาดตอนไหนนะครับ คือหลังจากที่เราตัดไม้เสร็จนะครับ เราควรทำความสะอาด กรองอากาศทุกครั้งนะครับ หลังจากการตัดไม้เสร็จนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะครับ จะทำให้เครื่อง หรือเลื่อยยนต์ของเรา พังไวนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดฝากรองอากาศนะครับ หรือกรองควันนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ทำความสะอาด ฝากรองก่อนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใช้แปรงนะครับในการทำความสะอาดนะครับ มันง่ายต่อ การทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าแปรงฟันจะ มีร่องลึกในการทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด ฝาเสร็จนะครับ เราก็ จะทำการทำความสะอาด ไส้กรองหรือ ไส้กรองฝุ่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือจุดสำคัญนะครับ ในการกรองฝุ่นกรองอากาศนะครับ ถ้าฝุ่นเข้าไปในกรองอากาศได้ก็ จะทำให้เครื่องของเราพังได้นะครับ เราต้องหมั่นเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเราตัดไม้มาแล้วเราไม่ทำความสะอาดนะครับ มันก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ เครื่องของเราสึกหรอได้ไวนะครับ จากนั้นก็ถอดกรองฝุ่น หรือกรองอากาศนะครับ ทำความสะอาดต่อนะครับ เพราะว่าเขาจะกรองฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าฝุ่นจะเข้าไป ที่กรองเยอะ เราต้องหมั่นทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ หลังตัดไม้เสร็จนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเลื่อยยนต์ของเรานะครับ ให้ได้ใช้ไปนานๆนะครับ เครื่องจะไม่พังไวนะครับ หรือไม่สึกหรอไวนั่นเองนะครับ เราต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดด้านนอกของกรองเสร็จนะครับ เราก็แกะ ไส้กรองออกเป็นสองชิ้นนะครับ มันจะประกบกันอยู่นะครับ มันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับ เราก็แกะหรือว่าแยกออกเป็นสองชิ้นนะครับ เพื่อทำความสะอาด ด้านในนั่นเองนะครับ นี่นะครับการแกะนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ เพื่อทำความสะอาดด้านในนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันจะมีฝุ่นเกาะอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็ทำความสะอาดไปนะครับสำหรับ การทำความสะอาดกรองอากาศเลื่อยยนต์นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ขั้นตอนนะครับ มือใหม่ก็ทำเป็นนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยล้างกรองนะครับ ต้องหมั่นตรวจเช็คตลอดนะครับ มิเช่นนั้นอาจทำให้เครื่องของท่านพังได้นะครับ นี่นะครับชิ้นที่สองนะครับ ทำความสะอาดด้านในนะครับ เหตุผลที่ผมใช้แปรงนะครับ มันจะ ทำความสะอาดได้ไวและลึกนะครับ ส่วนร่องที่เราทำความสะอาดไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นใช้ผ้าเช็ดอย่างนี้นะครับ ผ้ามันไม่ถึงนะครับ เราจึงใช้แปรงนะครับ นี่นะครับทำความสะอาดได้ทั่วเลยนะครับ สำหรับแปรงนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็ ประกอบเข้าคืนนะครับ กับที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ ทำความสะอาดคาบูเรเตอร์นะครับ หรือว่า คาบูดูดน้ำมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะ ดูดฝุ่นเข้าเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนทำความสะอาดคาบูเรเตอร์ด้านในนะครับ ให้เราดึงโยกนะครับ ตัวนี้นะครับดำๆนะครับ ดึงออกมานะครับ เพื่อปิด ฝาคาบูเรเตอร์นะครับ หรือว่า สวิตช์ จ่ายน้ำมันนั่นเองนะครับ นี่ครับ เราก็หลังจากที่เราปิดแล้วนะครับ เราก็ ทำความสะอาดด้านในได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราดึงออกมา ฝาเหลืองๆนี่นะครับ มันก็จะปิดลงนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ จะมีขี้ฝุ่นเยอะเลยนะครับ เราก็ทำความสะอาดด้านในกันครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ดึงตะบัดตะบัดออกมานะครับ จะมีขี้ฝุ่นนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ มันก็ จะ ช่วยบำรุงนะครับ เครื่องของเรา ให้ใช้ได้ไปนานๆและคุ้มต่อการใช้งานนะครับ นี่นะครับ สะอาดเลยนะครับ สำหรับการใช้แปรงนะครับ ก็หลังจากที่ผม ซื้อเครื่องนี้มานะครับ ก็ ใช้ดีนะครับ ยังไม่พังเลยนะครับ คาบูเรเตอร์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้มาประมาณสองปีจะสามปีแล้วนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ตอนนั้นผมก็พี่ทรายสั่งซื้อมาให้นะครับ ในราคา พันแปดร้อย นะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ สองท่อเครื่องแรงดีนะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดคาบูเรเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบ กรองฝุ่นหรือว่ากรองอากาศเข้าที่เดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะประกอบ กรองอากาศกับที่เดิมนั่นเองนะครับ หัวเทียนหลุดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต่อเข้าที่เดิมก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการทำความสะอาด กรองอากาศเลื่อยยนต์นะครับ หลังจากการตัดไม้เสร็จ นี่นะครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการทำความสะอาด กรองอากาศเลื่อยยนต์นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกท่าน หรือท่านที่ใช้เลื่อยยนต์นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ